กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวไปฟังบทเพลงต่อไปกันเลยครับ
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้ง ก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้ ไม่อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอ ต้องเจอเขา พร้อมกันครับทุกคน อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรครับ <laughs> alert ใช่ไหม
พี่เบส อยากบอกคนดีว่าพี่พี่สองรักน้องนี่หนึ่งพอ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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบครับ
มาได้อย่างไรครับเนี่ย
พอดีว่าแวะมาแถวนี้ไงครับผม
นะครับ
เขาก็เลยให้แบบเอ้ยขึ้นมาอะไรเงี้ย
นะ
ครับ
ไอ้ทำตัวเรียบร้อยนะพี่ทำตัวเรียบร้อยหน่อย
ไม่ตอนนี้พี่รู้สึกเหมือนส่วนเกินไง
เอาเหรอ ไม่ใช่
โอ้ย
ได้ไม่ได้ น้องๆนะน้อง
คุยคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่
ครับเป็นไงบ้างครับพี่โอม
ครับ ครับผมพอดี ทำงานอยู่ครับผมทำงานอยู่
อ๋อทำงานอยู่อันนี้มากวนหรือเปล่าครับ
มาเรียกมาร้อง ไม่ไม่กวนครับไม่กวนครับดีครับดีครับ
อ๋อ โอเคฮะ ครับ
นี่น้องฟุกณทัศน์สิริพงษ์ธรครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่เปิดตัว
สดจริง
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เป็นไงครับก็
ครับผม
มาส่งแฮกเกอร์
ครับผมมาส่งแครกเกอร์ครับ
แล้วก็โดนเรียกตัวขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
เรียกตัวขึ้นมาครับผมก็เลยเอ๊ะพี่โอมอยู่นี่พอดีอะไรเงี้ยความบังเอิญเนาะฮะ
ไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะมานะครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันครับ
ครับผม
ไม่รู้จะถามอะไรเลยอ่ะ
ไหนเดี๋ยววันนี้มาถามเร็วพี่เอาเป็นพิธีกรถาม
นะฮะ พอมาแล้วไม่รู้ทำตัวยังไงทำตัวยังไงดี
ทำตัวปกติเลยครับผม
อยากให้ถามเลยน้องฮะ น้องอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อ่าสิบแปดครับ
แปดปี
ครับ
ผมตอนนี้ผมสิบห้าขวบแล้วนะครับผม
โอ้
เดี๋ยวถามนะคะว่าสองคนเนี้ยคือช่วงโควิดเนี้ยเราไม่เราไม่ได้เจอกันเราเหมือนว่าเรามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม
อืม
ไม่เจอครับไม่ได้เจอกันเลยครับผม
ไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นปีแล้วฮะตั้งแต่จบซีรีส์มาไม่ได้เจอกันเลยฮะ
ครับ
นี่ลืมหน้าไปแล้วครับเนี่ย
ความจริงใจไม่มี
เนี่ยเรา
ใช่ใช่ไหมฮะ
ผมนั่งอยู่ผมอยู่อย่างนี้เลย
<laughs> ก็มีเจอกันบ้างครับผมก็ตามงานช่วงนี้ก็จะมีทำงาน
ครับ
เจอกันร่วมงานกันบ้าง
ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นช่วงโควิดแล้วก็มาแบบออนไลน์มาแบบว่าอยู่ดีก็โผล่มาวับ
ครับ ใช่
ใช่
เหมือนวันนี้ที่โผล่มาอยู่ดีๆก็โผล่มา
นึกตอนแรกก็จะโผล่ลงสลิงมาหรือเปล่า
ตอนแรกจะโผล่มาจากข้างหลังเลยล่ะ
อะไรแบบจูออนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะแล้วค่อยๆแบบโผล่มาหน้าขาวๆอะไรเงี้ย แล้วค่อยๆเลื้อยลงมาอะไรเงี้ย
นั่นเหรอจริงปะ
ไม่จริงฮะ
อืม
เล่าตอนที่เจอกันครั้งแรกให้ฟัง
ก็คือจริงๆอ่ะฟลุกกับพี่โอมก็คือร่วมงานกันมาจากผลงานเรื่องด้ายแดงนะครับผมก็เจอกันกับพี่โอมครั้งแรกก็วันที่ไป
ครับ
เปิดตัวนักแสดงครับก็เป็นครั้งแรก ผ่านตอนนี้มาก็ประมาณปีกว่าๆแล้ว
ประมาณ ปีที่สิบแล้วครับผม
แล้วก็ <laughs> เนี่ยพี่เขาให้ทำหน้างงเลยเห็นไหม
ช็อกเลย
ช็อกเลยฮะ นะครับก็เป็นเป็นปีกว่าๆแล้วที่รู้จักกับน้องมาเจอครั้งแรกรู้สึกไงก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะน้องคนนี้น่าคุ้นๆนะ
คุณคุณเอ
เอ๊ะ น่ารักดีครับน่ารักเจอน้องหัวตรงทองใส่เสื้อสีขาวโอ้
ครับ
ใส่สร้อยโอ้ก็
ครับ
ชมชมชมนะ
เหมือนจะไม่ชมก็ยังไงก็ไม่รู้นะตอนแรก
ไม่ก็บอกไม่บอกให้รู้ว่าเราจำได้จริงจำได้ว่าเอ้ยน้องก็เจอครั้งแรกเป็นยังไงนะ
อ่า อืมครับ
แล้วว่า make friend กันเลยแบบเอ้ยทำความรู้จัก
ครับ
น้องชื่ออะไรเอ้ย
น้องชื่อ
นายนายชื่อน้องชื่ออะไร น้องชื่อปุ๊กน้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
ใช่ครับ
อ่ะชงกันเก่งเหลือเกินนะวันนี้
วันนี้วันนี้เป็นมันเป็นพื้นที่ของของเราครับ
ครับ ครับผม
ทำอะไรก็ได้
อ่า
นะ
ถามได้ไหมคะว่าที่จริงแล้วคือสองคนนี้ใครอายุมากกว่ากัน
อ๋อพี่โอมครับผมพี่โอมพี่โอม
ครับก็ถ้าอยากให้เป็นอย่างนั้นก็ก็ได้ครับผมผมก็ยินดีครับผมตอนนี้ผมก็อายุเยอะกว่าครับ
คือจริงๆเราห่างกันแบบไม่ถ้าทับจริงๆก็ไม่กี่เดือนหรอกเนาะเราไม่นับเป็นปี
เป็นปีครับเป็นปีเป็นปีถือว่าเป็นปีแล้วล่ะ
ไม่ถึง
อ่าล่ะ
ก็จริงๆก็ ปุ๊กอาจจะแก่กว่านิดนึงแต่ไม่ถึงว่าแก่กว่าหรอกก็คือรุ่นเราคราวเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ในเรื่องเขารับบทเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราเป็นน้องปีหนึ่งเราก็ต้องเรียกเขาว่าพี่อะไรเงี้ยฮะด้วย
ครับ ครับ
character เขาด้วยอะไรเงี้ยเขาดูเป็นแบบเป็นเป็นพี่กว่าเราอะไรเงี้ย
อืมก็เลยแบบเอ้ยเราก็เลยตกลงกันตั้งแต่แรกก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่าเอ้ยเราไปเรียกกันแบบว่า เป็นน้องฟลุ๊กละกันอ่าพี่องพี่พี่องก็เป็นพี่โอมอ่ะเป็นพี่อะไรไป
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นตอนปัจจุบันเราก็เป็นธรรมดาฮะผมก็เป็นพี่อยู่
ครับ
ผม โตกว่าเสมอ
ครับผม
ต่อไปแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นสองคนร่วมงานกันไหมคะ
ก็ต้อง
ครับ
ร่วม รุ้นนะครับผมว่า
ร่วมลุ้น
ร่วมลุ้น
ร่วมลุ้นเอาใจช่วย
เอาใจช่วยว่า
ครับผมก็มีแน่นอนเนี่ยก็
ตอนนี้ฮะตอนนี้เราก็ร่วมงานกัน
เรายังบอกไม่ได้เนาะเราก็ รอติดตามนะครับ จะยังไง
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเอ่อวันนี้เขาเรียกว่าไหนๆปุ๊กก็ได้มาเยือนมาหาพี่โอมถึงบ้านแล้วแง่
ครับผม
มาหาถึงบ้าน
เรียกว่า เออให้พี่ปุ๊กเอ่อ พูดถึงพี่โอมหน่อยละกันวันนี้เป็นไงบ้างเออได้มาร้องเพลงได้แบบว่ามาเยือนถึง
ครับ
อาร์ เอส เลยอ่ะเป็นไงฮะ
อืมเมื่อกี้พี่โอมบอกว่าเอสเป็นบ้านหลังที่สองใช่ไหมก็
guest พิเศษ
ครับผม
รู้สึกดีใจครับแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่โอมถึงนี่เลยอะไรเงี้ยฮะก็เห็นเขาตั้งใจทำงานตั้งแต่มาถึงแล้วเราก็เห็นเขาแบบเตรียมงานอย่างแบบตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยต้องร้องเพลงแล้วก็ซ้อมทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับก็
ครับผม ครับผม
เก่งมาก